สวัสดีครับ
หวัดดี
สวัสดีวันกองทัพไทย
หวัดดีในวันกองทัพไทย
พี่น้องทหารหารอันเป็นที่รักยิ่งทุกท่าน
อ่ะ
กับผมเองรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง
อ่าพูดธรรมดาก็ได้ธรรมดาธรรมดา
เดี๋ยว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  พูดธรรมดาก็ได้
ผมชายชาตรีครับผมนี่ชายชาตรีแต่ว่าคุณนะชายชาตุ๊ด
รู้ว่า นะ
มันไม่เหมือนกันชายชาตรีต้องเข้มแข็ง
อ๋อ
ชายชาติทหาร
แสดงว่าคุณอกสามศอก
แน่นอนครับ
งั้นไอคนนี้ก็อกสองศอกครึ่งสิ
เจอคนอะไรอกสองศอกครึ่ง
เดี๋ยว สวัสดี ทั้งบ้านก่อน
อ่ะฮะ
พวกเราวันนี้ก็ในนามตลกคณะเอ็ดดี้
อ่ะ
มากับพี่วิเชียรแห่งนิติทัศน์โปรโมชั่น
สนับสนุนรายการตะลุยตลาดตลกมาตลอด
มาสนุกสนานกับพี่น้องทหารหาร
ครับ
ร่วมกันสนุกสนานทหารก็รู้อยู่แล้ว
อาจจะไง
เวลามีศึกเราต่อสู้
อ่ะฮะ
อ่า
เวลาสงบเราพัฒนา
อ่า
อืม
ใช่ไหม
รั้วของชาติ
รั้วของชาติ
น่าเห็นใจโอ้ย
เอ้าทหารนี่น่าสงสารนี่ฟังเขาฟังเขา
ลำบากลำบน
ยังไงอ่ะ
ฮะ
ผมเคยไปกล่อมขวัญร่มเกล้านนผมมาจากนิติทัศน์ จะมาหาดารา
ฮะอะไรนะ
ดารา
ดารา
เออดารา
ปัดทอไม่มาปรึกษาผม
พี่วิเชียรเขามียังไม่พอเหรอ
ฮะ
ยังไม่พอเหรอ
ยัง
ต้องการดารา
ปัดทอผมอยู่กับพี่สุภาพเนี่ย
มาจากไหน
อ๋อ
อ้าวรายการลุยตลาดตลกไง
อ๋อต้องการหาดารา
เออ
อ่าขอโทษฮะคุณลองพิจารณานะเขยให้ผมหน่อยสิครับ
โอ้คนนี้แหมลักษณะหน่วยก้านดีเหลือเกิน
เป็นไง เป็นไงฮะอุตส่าห์เอาผ้าที่แม่ทอเองมาตัดสูตรนะ
หุ่นอย่างนี้ลักษณะผู้นำนะเนี่ย
อ๋อนำประชาชน
นำควายไปอาบน้ำ
เป็นพ่อค้าควาย
ส่งเสริมหน่อยมันจะได้ดัง
เออ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ
อ่ะฮะ
บุคคลคนนี้หากผมไม่แนะนำท่านอาจจะไม่ทราบว่าเขาเป็นใคร
นั่นแน่
หล่ออย่างเขาเท่อย่างเขา smart อย่างเขา
อือฮึ
แสดงภาพยนตร์มาแล้วสี่เรื่องด้วยกัน
ปาด
เรื่องแรกเป็นภาพยนตร์รักหวานซึ้งตรึงใจดูแล้วชมแล้วตลอดการหวานอุราจริงๆอยากจะชมแล้วชมอีกและแก่เรื่อง
อะไร
จูบจิ๋มที่ริมบึง
อะไร
ไปจูบเขาทำไมเขาตายไปตั้งนานแล้วจุ๋มจิ๋มอ่ะ
เอาเขาเป็นเพื่อนกับจุ๋มจิ๋มไงจุ๋มจิ๋มเป็นผู้หญิงไงแสดงบทเป็นผู้หญิงอ่ะ
คุณบ้าหรือเปล่าอยู่ๆจะให้ไปจูบคนตาย
ไม่เอาอะ
ไม่เอา
งั้นเอาเรื่องใหม่
เขาไปดีแล้ว
เรื่องที่สองเกี่ยวกับบทพันธ์ของไม้เมืองเดิม
เออ นี่
เกี่ยวกับภูเขาลำเนาไพร
โอ้ยน่าสด
ท้องไร่ท้องนาเขารับบทเป็นชายชาวเกษตรกร
นั่น
และแก่เรื่อง
อะไร
อ้อมอกควายครับ
ฉันไม่ใช่ควายจะมากอดฉัน
อยู่กับควายทั้งวัน
เรื่องที่สามชั่วดีเด่นเป็นที่สุดเลยโอ้โหนี่ยิงนี่จอตุงไปตุงมาเป็นอาชญากรก็ไม่เชิงสงครามก็ไม่ใช่และแก่เรื่อง
อะไร
จอมโจรซักผ้าครับ
โอ้ย
อ๋อ ปล้นไม่ได้เลยมาซักผ้า
ครับ
เขาเรียกว่าโจรอนามัย
แม่ขายข้าวแกง
ดีมาก
ครับ เรื่องที่สี่ชัวร์ที่สุดเป็นขวัญใจของทหารขวัญใจนักร้องขวัญใจนักแสดงขวัญใจตลอดกาลขวัญใจนักธุรกิจและแกเรื่อง
อะไร
นี่หรือป๊อกเด้งครับ
เขาเลิกกันหมดแล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่เล่นแล้วการพนัน
โอ้ย
เลิกแล้วเหรอ
พูดออกมาแต่ละอย่างแล้วอย่างนี้เป็นดาราไม่ได้แล้วครับ
ไม่ได้เหรอ
ทำไมอ่ะ
ต้องนี่
นี่เหรอ
ดูบุคคลที่สูงโปร่งสง่า
แอบชอบใจ
สูงที่สุดในขบวนการคนแคะด้วยกัน ทางนี้
ไอ้นี่บ้ายอจริงนะ
บุคลิกการแต่งตัวของเขาบ่งบอกเป็นผู้มีอันจะกิน
อ๋อ
รองเท้าสั่งตรงจากชิคาโก
นอกของนอก
ของนอกกางเกง จากสิงคโปร์
ของนอก
สูทเป็นเยี่ยม
ของนอก
ทรงผม
อ่าฮะ
เยอรมัน
นอกอีกแล้ว
ใบหน้า เวียงจันทร์
นอกอีก ประเทศติดกันชายแดน
ต้องคนนี้
โอ้โห
ดาราตัวจริง เขาเป็นทั้งดาราและเป็นทั้งเชื้อรา
เอ้ย
เอ๊ะมันยังไงนะฮะ
ไม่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 คุณคุณ
นี่ไง ใส่แล้ว นะ
คุณคุณอย่าประจานดาราผมสิครับ
ทำไม
เป็นเชื้อรานะมีเงินมีทองเป็นสิบสิบล้านยังหาไม่ได้นะครับเชื้อราน่ะ
โอ้หาซื้อไม่ได้
เออ เออไม่ไม่มีขายตามท้องตลาดนะฮะ
งั้นเอาใหม่
ยกย่องอย่างเดียว โชว์
เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบ
แน่นอน
อยู่ๆเข้ามาปรากฏกายณเวทีแห่งนี้ ตีนซ้ายเหยียบหินล่องกล้า ตีนขวาเหยียบสันเขาภูพาน
โอ้โห
เขาคือสุภาพบุรุษหนวดเลียวในตาสีเหล็กเด็กเห็นผวาหมาเห็นสะดุ้ง
โอ้โหน่ากลัว
ใครก็กลัว ในวงการพนันเนี่ยเหรอไม่ว่าจะเป็นไพ่ถั่วโปไฮโลน้ำเต้าบาคาร่าม้ามวยเขาสมญานามให้ว่า
เซียน
ไอ้หมู
เล่นไม่เป็นเหรอ
เป่ากบยังแพ้เขาเลย
ยัง ยังไม่สะใจท่านใช่ไหมเล่า
อะไรอีก
ยังไม่ถึงกึ๋นใช่ไหมเล่า พบกับ
อะไรอ่ะ
Hey you come on Hello Hello Okay my friend เขาเป็นดาราผู้ยิ่งใหญ่จากฮอลลีวูด
อ้าว ฮัลโหล you my friend ไม่ได้พูดกับเอง
อ้าวแล้วมันยังไงกันวะ
โอ้แลมด้า
โอเคมิสเตอร์มนเมืองสุรินทร์
Yes sir.
โอเค my friend
Oh Mister ชาติ
โอเค thank you มนเมืองสุรินทร์ I
Yes sir.
am friend
Oh my friend.
โอเค thank you
อ้าวฮัลโหล you <laughs> ไม่ได้พูดกับเอง โอ
อะไรว่ามาด้วยกั้นนะ
แดงแดนทอง แสงทองเมืองอุบล
เออมาด้วยกันเมื่อกี้
ไอมอนเมืองสุรินทร์
มาด้วยกัน
นั่งรถมาด้วย กัน
my friend
อ๋อ
เพิ่งรับลงมาจากเครื่อง
you you you
จริง
you ฉันจะพูดกับเองเนี่ย
อะไร
เป็นดาราภาพยนตร์ให้หน่อยได้ไหม
โอเค
พามพาม
อ้าวมาดแจ๋ว
นิธิทัศน์ ร่วมกับตะลุยตลาดตลกขอเสนอภาพยนตร์ไทยที่ยิ่งใหญ่อิงประวัติศาสตร์ขนาดยาวพราวไปด้วยนิทัศน์สีธรรมชาติงามระยับตะการตา ลีลาการแสดงพลิกแพลงรักโศกกินใจสะเทือนอารมณ์ขืนขมสุขสนานสำราญตั้งแต่ต้นจนจบ ถึงบทรบเรื่องอย่างซาบซึ้งตรึงใจยิ่งนักถึงบทรักและอย่างดุเดือดทารุณเชิญไปเลยพระคุณติชมหลายเหลี่ยมหลายแง่มีทั้งฆ่าชู้ฆ่าแม่แล่เนื้อพ่อหักคอเมียเสียเชิงชายตายกันดาบหน้า
เหนื่อย
ฟ้าเป็นมุงทุ่งเป็นเลือดเชือดกันในน้ำปล้ำกันบกชกกันบนเขาก็อย่างคนที่ศอกต่อกันด้วยหมัดซัดกันด้วยแข้งแทงกันด้วยจอขาดเป็นภาพยนตร์ที่ตื่นเต้นและแปลกประหลาดนั่นก็คือเมื่อไรเนาะผมจะเต็มหัว
อะไร ไปเกี่ยวอะไรกับผมคุณชาย
เอางี้ดีกว่านี่พวกเรามาวันนี้วันกองทัพไทย
ครับ
เราอยากจะอวยพรให้ทหารไทยทุกท่านเนี่ย
อวยพร
ได้มีความสุข ทีนี้การอวยพรนี้ ไอ้ครั้นผมจะอวยพรคนเดียว
คนละกรละกรไปเลยไม่ได้เหรอ
ก็ได้ดิไม่เกรงว่าคุณจะยืนเฉยๆทีนี้การที่จะอวยพรตอนนี้ผมอยากจะให้อวยพรไปทีละคนทีละคนคนละท่อน
ร่วมมือกันเหมือนกับกองทัพทัพไทยที่หนักแน่น
ใช่
ได้เลยอ่ะ
จัดแถวสอนรามคนมามา
ใครใคร
สอนรามต้อง เออเออสอนราม
เดี๋ยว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 
ทำไม
เรียกใครสอนราม
อ้าวนี่ไงเขาแต่งตัว
นี่เหรอ
ใช่
หน้างี้สอนราม
ใช่
<laughs> ถ้าหน้าแบบนี้สอนรามนะ
ทำไมอ่ะ
หุ่นอย่างผมก็ต้องพีททองเจือละ
โอ้โห
แหมถ้าเองพีททองเจือนะ
ทำไม
ฉันก็เต๋าหัวโจกแล้ววะ
โอ้โหดู
ทุเรศแหมตัวเตี้ยเต๋าหัวโจก ถ้างั้นสูงโปร่งอย่างกูก็ต้องดำฟอยเวอร์แล้ววะ
แหมอย่างเองดำฟอยเวอร์นะ หุ่นอย่างฉันก็ดอนสอนระเบียบแล้ววะ
แหมดอนสอนระเบียบ
แหมดอน
อะไร
ถ้าหุ่นอย่างเองดอนสอนระเบียบนะ
ทำไมอ่ะ
ฉันก็ชออาชนะจินดาแล้ววะ
ตาย
ตายแล้ว บ้าหรือไงไม่ได้รู้ว่าใครเขาอยู่ใครเขาไปแหม
เอางั้นฉันก็สังทองละ
ตายแล้วคุณชายตายแล้ว
อ้าวงั้นฉันก็พ่อแกละ
ตายแล้ว
ยัง ยัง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 ไม่ตาย
ตะเมียงยังอยู่
แหม
เป็นห่วงพ่อนะแก
ไม่เอาดิแปะอย่าพูดอย่างนั้นนี่
แปะที่ไหนนะก็เรียกช่วยตี
ไหนช่วยตี
เนี่ยช่วยตี
โอ้ยหน้าอย่างกับแปะแกๆจะเป็นช่วยตี
ก็มีเชื้อจีน
จะอวยพรยังไงอ่ะ
อวยพรเป็นกลอนสด
ๆกลอนสด
ผมจะเป็นคนขึ้น
เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว
พอผมขึ้นเสร็จ น้องตุ๊ดต่อ
เฮ้ยดูตามฐานะนะใครมีทองอยู่ข้างหน้านะ
เออคุณคุณคุณหลอกกว่าเพื่อนอยู่หัวแถว
นี่เขาเรียกว่าประนามตัวเอง อยู่ตามฐานะบวยเลยนะ พอผมขึ้นนะ น้องตุ๊ดต่อหน้าแสงตาม
ผิดผิดผิด
เออพีทตาม สอนราม
รามไง
เออแล้วก็ติดเข้าไป แล้วชาติ
ดำดำดำ
เออดำ ดำลงแล้ว
ติ๊กชิโร่
หน้าติ๊กอย่างนี้เปิดคอนเสิร์ตใครจะดูวะเนี่ย
มามามาจอยกันละจอยกันละ
ไม่ต้องมาอย่างอย่างแกไม่มีใครมาจอยด้วยหรอก
จอยยากว่ะ
มีแต่เขาจะจากทั้งนั้นเนี่ย นะเป็นคนจบ
อ๋อฮะ
ขึ้นต่อตามติดลงจบ
โอเค
ผมจะเริ่มเลยนะ
เริ่มมา
ต้องสัมผัสกันป่ะ
เอาต้องสัมผัสสิ ขอให้ทหารราบที่สิบเอ็ด ใจเด็ดทุกๆท่าน
ใจเด็ดทุกๆท่าน มีความสำคัญ รักประเทศ ดีหนักหนา ก้อนหนา
เอออ่าใช้ได้ใช้ได้
ดีหนักหนา
ดีหนักหนา ไม่หวั่นไหวแม้ข้าศึกที่ตามมา
อยู่อย่างสง่า คือทหารไทย ใจซื่อจริง
ใจซื่อจริง ใจซื่อจริง สิ่งอีหยังก็ตามแต่ พ่อแม่เอ๋ย คอยบ่เคยหวั่นไหวใจสู่แท้แน่นอนเด้อ
อะไรอ่ะ แล้วกูจะไปยังไง เอ่ย
อะไรอ่ะ
ก็จบไง
วันกองทัพไทย
อะไร
มันพูดไม่นึกถึงคนต่อ <laughs> มาหรือมาที่นี่แสนสุขโข
สุขโขแล้วนะ
มีเครื่องบิน ลำใหญ่ๆและโต
ๆ
แสนสุขโข แสนสุขี ดีจริงๆ
ห่วงคนนี้อีกละ
สามจริงแล้วนะเธอน่ะ ดีจริงๆดีจริงๆเซินผู้ยิ่งเซินผู้ชายทั้งหลายแหล่ฮอดอีพอฮอดอีแม่ เซินมาเป็นกำลังใจให้กองทัพไทย เด้อ เอ้ยสลาลา
แน่ เอาไปหมดแล้วอ่ะ โอ้ยเนาะ กะยังวากะยังวา
ปะโถ
ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
ไม่มีไอคิวเลยจริง
ก็มันเอาไปหมดแล้วจะผมจะเอาอะไรล่ะ
ทำไม
ๆมาโถนั่งดูคุณชายจะเล่นให้ดู
คุณ
ปะทอ
จะได้อะไรอ่ะ
อะไรอ๋อ
แม่
แสดงว่าคุณว่าคุณฉลาดกว่าคุณชาย
ฉลาดแน่นอน
จะรู้ได้ยังไงว่าใครฉลาดกว่ากันนะ
นี่จะถามเขาอยู่นี่แล้ว
อ๋อจะถามผม
แล้วมนเมืองสุรินทร์ก็ถามเขาจังเลยถามไม่รู้เลยนี่ฉันจะถามแกบ้าง
เล่นตีไหล่นะอย่าตีหัวนะ
ไม่ตีไรเหรอ
ครับ
โอ้ได้สบาย
เพราะหัวผมไม่ค่อยสบาย
ไม่สบายเหรอ
อ่าตีไหล่
เล่นแบบ ไอ คิว ร้อยแปดสิบฉันถามแกแกตอบไม่ได้ฉันก็ตีแกหนึ่งครั้งอย่างนี้
ยัง ถ้าฉันตอบได้ฉันตีแกคืนหนึ่งครั้ง
เข้าใจใช่ไหม
แน่นอน
อยากจะทราบว่าปลาอะไรเอ่ยที่ไม่มีหัว
ปลาตั้งโกถูก
ผิด
แล้วปลาอะไรที่ไม่มีหัว
ปลาที่เขาตัดหัวออก
ปลาที่เขาตัดหัวออก
แล้วใครเอาไปตัดหัวปลาออกวะนั่นน่ะ อ่ะแล้วปลาอะไรที่ไม่มีก้าง
ปลาที่เขาเอาก้างออกถูก
ผิด
ปลาอะไรที่มีก้าง
ก็ปลาตั้งโกของฉันเนี่ย หนามยอกต้องเอาไขควงบ่ง
โง่ หนามบงสิ
อืม
มาดูตัวอย่างนี่ ฟังให้ดี ปลาอะไรที่คนมองไม่เห็นตัว
ปลาป่นปลากระป๋องทุก
ผิด
แล้วปลาอะไรคนมองไม่เห็นตัว
ปลาอภินิหาร
ปลาอะไรพี่นิหาร
ปลาหายตัวได้ปลาอินเดีย
อ๋อปลาหายตัว
เออ
แล้วปลาอะไรที่คนกลัวมากที่สุด
ปลาฉลามถูก
ผิด
ปลาอะไรคนกลัว
ปลาระเบิด
เออนึกว่าจะเก่งมา ฟัง
อืม
อยากจะทราบว่า พระอะไรเอ่ย ขอเอาใหม่เอาใหม่ วัดอะไรเอ่ยที่ไม่มีพระอยู่
อ๋อวัดล้างทุกผิดวัดอะไรที่ไม่มีพระอยู่
วัดสายตาประกอบแว่น
แล้วอยากจะทราบว่า เวลาคนเดินไปกลางแสงแดดเนี่ยกลางวันกลางวันทำไมคนถึงเอามือป้องหน้าลักษณะนี้
เพราะว่า ป้องกันแสงแดดเข้าตาถูก
ผิด
ทำไมต้องทำแบบนี้
ที่ทำแบบนี้เพราะว่าทำอย่างนี้ไม่ถนัด
โอ้โห
เขาถึงต้องมาทำอย่างนี้
มันเมื่อย
ฟังปัญหาของฉันง่ายๆอะไรเอ่ย
ยังไง
วัวมีกี่เขา
โอ้ปัญหาอนุบาล
เออแกตอบให้ได้กันแล้วกันน่ะ
วัวมีสองเขาทุก
ผิด
วัวมีกี่เขา
วัวมีแปดเขา
วัวอะไร
วัวการ์ตูน <laughs> ฉันจะวาดสิบสองเขายังได้เลย
โอ้ แล้วหมามีกี่ขา
อ้าวหมามีสี่ขาถูก
ผิด
หมามีกี่ขา
หมามีแปดขา
หมาอะไรมีแปดขา
หมาเดือนสิบสอง
และทำไมเธอไม่บอกฉันก่อนว่าเดือนไหนเป็นเดือนไหน ทุเรศจริงๆฟัง
แล้วทำไมอะไร
ฉันถามเธออีกครั้งหนึ่ง
ได้
นะ
เออ
อะไรเอ่ย เขียวเขียวเหมือนพระอินทร์บินเหมือนอะไร
บินเหมือนนกทุก
พิษ
เอาแล้วบินเหมือนอะไร
บินเหมือนเอกพันธ์คู่แฝดกัน ไม่เคยรู้เรื่องเลยเหรอ
อ๋อ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ส้มส้มอะไรเอ่ยที่เปรี้ยวที่สุด
ส้ม ลังสิตถูก
ผิด
ส้มอะไรเปรี้ยวที่สุด
ส้มบางลูก
มันยังไงเธอ
อ้าวเคยไปซื้อส้มไหมมาเป็นกิโลนึงเนี่ยแล้วถามว่าส้มเปล่าเนี่ยส้มนี้เปรี้ยวไหมอ้าวมันมันมันก็เปรี้ยวเป็นบางลูกอะไรเงี้ยส้มบางลูกอ่ะ
อ๋อมันส้มเป็นบางลูกโอ้ยภาษาอีสานปนภาษาภาคกลางกันเบ้าเก่งเนาะ
โอ้ยเอ๊ะเขาพูดอะไรกันสิ
แหมพูดอะไรกันซิวะ
มันสั่น
มา ฉันถามอีกบ้าง
ได้
อยากจะทราบว่าระหว่างรถติดพัดลมรถติดแอร์รถอะไรเย็นกว่ากัน
รถติดพัดลมเย็นกว่าทุก
ผิด
รถอะไรเย็นกว่า
รถขายไอติม
แล้วรถขายติมกับรถติดแอร์รถอะไรเย็นที่สุด
รถขายไอติมถูก
ผิด
รถอะไรเย็นกว่า
รถบรรทุกน้ำแข็ง
โง่จริงๆโง่จริงๆไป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 เดี๋ยววัดหลังแหวนเลยปะทอเสียหน้าหมดฟัง
อะไร
ปัญหาข้อต่อไป อะไรเอ่ยเหมือนพระ
แม่ชีหัวโล้นเหมือนพระถูก
ผิด
อะไรเหมือนพระ
เนน
แล้วมาถ่ายเนตเหรอ
บอกเคยเห็นบ่เนนน้อยบิณฑบาตน้ำหลวงพ่อแท้แล่แท้แท้แล่
แล้วอยากจะทราบว่าอะไรที่เหมือนเนน
พระถูก
ผิด
อะไรเหมือนเนน
หลวงพ่อ
อุ้ยโอ้ยแล้วหลวงพ่อมาอะไรอ่ะ
เล่นด้วย
อ๋อจะเล่นก็ไม่บอก
คุณชายเจ็บนะ
ไม่จัว
แม้ไม่ชัวร์
ตามใจตามใจอะตามใจ
ตามมา
อะไร
ตามมา
ไม่ใช่อับดุลนะจะต้องตามมันขนาดนั้น
พังนะ
ฟังไม่พัง แหมหน้าหน้าจะพังอยู่แล้ว
ฟังให้ดี
ครับ
พระอะไรเอ่ยที่ไม่บิณฑบาต
พระพุทธรูปทุก
ผิด
พระอะไรไม่บิณฑบาต
พระตาย
โอ้จะลงมาเต็มหัวนะ <laughs> เลี้ยว แล้วฉันถามแกบ้าง
เลิกแล้ว
เอ้ยเดี๋ยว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  ยังเลิกไม่ได้
เหนื่อย
จะเหนื่อยยังไงอ่ะฉันยังไม่ได้ถามแก
คุณมนต์ฮะ คุณต้องเข้าใจประชาธิปไตยจะบังคับไม่ได้เมื่อคุณชายเขาไม่เล่นคุณก็ไม่น่าไปบังคับเขา
ไม่ได้ไม่ได้ฉันต้องถามเขาก่อนเพราะเขาถามฉันหลบไปหลบไปหลบไป
คุณชายเขาไม่เล่นแล้ว
อย่าขวางนะ
อะไรวะ
เล่นอีกก็ได้
อ่าทีเนี้ยสวยโดนแน่
โอ้ย
มีอะไรวะ
ตามมา
อะไร
ตามมา
ยังไง
นี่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  ว่ากูจะขึ้นหรือกูจะลง <laughs>
<laughs> ฉันว่าแกจะลง
กูขึ้น
เก่งจริงๆ
ทีนี้ฉันถามแกบ้าง
เลิกแล้ว
เดี๋ยวสิ
แม่ไม่เล่นกับคนแปลกหน้า
หน้าแกแปลกยิ่งกว่าคนอีก
เขาไม่เล่นกับช่างเขาคุณมน
อย่าขวางผมสิ
เอ๊ะคุณอย่าเป็นคนอย่างนี้สิ
เอ๊ะทำไมชอบมายุ่งเรื่องชาวบ้านมานี่
เล่นอีกก็ได้
เออ ทีนี้ฉันถามแก
อะไรล็อกคอเหรอ
ดูนะดูนะ นี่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 
อะไรอ่ะ
แกว่าฉันจะลงหรือฉันจะขึ้น
เลียนแบบ
เลียนแบบ
แกว่าฉันว่าแกขึ้น
ฉันลง
เห็นไหมเลียนแบบจริงด้วย
แต่แล้วมึงก็ต้องขึ้นมา
เขาทีเดียวเลย
ขอไป ภาพนี้